ญี่ปุ่นเจอซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารค่ะ ของไทยเข้าไป ก็คือมีผู้ใช้นะครับ เป็นผู้ใช้ X เนาะเขาก็โพสต์คลิปหนึ่งอ่ะ เป็นคลิปของน้องนะ น้องก็ทำไว้นะ ช่อง กินกับพาชาแนลเออ ซึ่งเขาอะก็ปรุงเมนูหมี่เย็น ปกติหมี่เย็นที่ฮัจจิบังเนี่ยเขาจะเสิร์ฟแยกมานะ มันก็จะมีวาซาบิ มีต้นหอม แต่น้องเนี่ยเขาก็ปรุงพริกป่นลงไปนะ ซึ่งคนไทยอะเธอ ต้องเติมนะ นักปรุงนักเติม ซึ่งไปใครไปกินฮัจจิบังน่ะ ราเมงเขาก็จะมีให้ปรุงนะคะ มีพริกป่น มีพริกไทย มีน้ำส้มสายชู <laughs> มี มีแบบฉ่ำๆอ่ะเธอจะกินติดแซบไง คนไทยก็ติดแซบนึกออกไหมล่ะ น้องเขาก็เลย mix ก็ลงไปเลย mix ลงไป คนญี่ปุ่นก็เข้ามาดูนะ บางคนก็อยากกินต้มยำกุ้งบ้างล่ะ บางคนก็อุ๊ยท้องจะเสียไหม บางคนก็เออแปลกดี ขำบ้างก็มี อ่ะ นี่ก็คือซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหาร เมืองไทยมันเมืองนักปรุงอยู่แล้วคุณนะ อืม เป็นแบบใหม่แบบสับ เจ้าของต้นตำรับก็งงไปเลย ไม่ต้องงงค่ะ เหมือนเวลาเราเห็นเขาทำผัดผักใส่อะไรก็ไม่รู้ นึกออกไหมล่ะ แล้วก็เคลมว่านี่คือผัดผักของประเทศไทย หรือแม้กระทั่งผัดไทย บางทีกินผัดไทยเมืองนอกอะเธอ เชฟฝรั่งอะรู้เลย ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย แต่ว่าก็กินไปก่อน นึกออกไหมล่ะ feel เดียวกันนะ